แข่งขัน หน้าฝนถ้าเจอฝนตก เราจะทำยังไงฟังทางนี้ครับ FC ที่ติดตาม สวัสดีครับ FC นกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งพบกันเป็นคลิปที่ 45 นะครับมี FC ที่ติดตามนะครับสอบถามเข้ามาว่า พี่เรียกพี่สองคำเลยพี่ถ้ากรณีที่ไปแข่งนกหน้าฝนแล้วเกิดฝนตก เราจะทำยังไงทางสนามเขาจะทำ แบบไหนใช่ไหมครับ คุณสมชายนะครับคุณสมชายอยู่ อำเภอดอนพุธ อะไรเนี่ยดอนพุธแต่ไม่ได้ระบุจังหวัดนะครับดอนพุธ ก็ คือจะสอบถามคือประมาณว่าจะถามว่าถ้ากรณีที่เอานกไปแข่งแล้วฝนตกทางสนามเขาจะทำยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าน้องก็ถามตอนไปหรือตอนที่กำลังแข่งนะครับก็เลย สรุป ตอบคร่าวๆให้นะครับว่า จับฉลากครับ นอกจากดวงนกเราจะเก่งแล้วนะครับดวงนกกรงหัวจุกเราจะเก่งแล้วดวงมือก็ต้องเฮงด้วยนะครับดวงมือเฮงนี่หมายถึงในการจับฉลากนะครับจับฉลากยังไงจะฟังทางนี้ครับ ตอนที่ผมแข่งนกหน้าฝน รางวัลถ้วยรางวัลพร้อมเงินจะมีอยู่40รางวัลนะครับแข่งประเภทสากล และเวลาสนามที่เราไปแข่งส่วนใหญ่จะเป็นสนามกลางแจ้งตามสนามบอลสนาม ไม่ใช่ในโดมนะครับตามสนามกลางแจ้งสนามทุ่งนาทุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับริมวัดริมรั้วริมโรงเรียนอะไรประมาณนี้ แข่งไปได้สักพักนกวันนั้น จำได้วันนั้นผมไปแข่งที่สนามวิ่งควาย แถวอะไรนะทับมาทับจันอะไรแถวที่เขาวิ่งควายประเพณีของระยองหรือชลบุรีมานานมาแล้วมันหลายมันเป็น10 กว่าปีมาแล้วผมจำไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าเป็นงานวิ่งควายครับทางวิ่งควายประเพณีวิ่งควายเขาจำได้เพราะอะไรเพราะว่าควายมันหลุดเข้ามาในสนามนกกรงหัวจุกผมจำได้ควายเขายาวมันวิ่งมาในสนามเลยไม่รู้มันหลุดมายังไงนะครับวันนั้นมีงานแข่งรถวิบากด้วยมอเตอร์ไซค์วิบากแล้วก็งานวิ่งควายแล้วก็งานแข่งนกกรงหัวจุก เผอิญวันนั้นผมเอานก ไปแข่ง จำได้ว่าวันนั้นนกร่วมทำการแข่งขันมีทั้งหมดประมาณ380ตัวประมาณนะครับผมจำรายละเอียดเป๊ะไม่ได้ประมาณ380กว่าตัว แล้วแข่งไปได้ตอนนั้นแข่งประมาณประเภทสากลนะครับแข่งอยู่ประมาณ 4-5 ยกยกนึงก็เกือบ35 นาที แข่งยกหนึ่งแล้วก็ต้อง พักคัดนก ไอการพักคัดนกก็คล้ายๆกับการแข่งอ่ะเพราะว่าเวลามันก้ำกึ่งกันคือ แข่ง35ก็คัดนกกว่าจะเสร็จอีกก็มาเกือบ20นาทีกว่าจะผ่านยกเข้าไปอีกกว่าจะเริ่มยกใหม่มันก็ใช้เวลานะครับก็เหมือนชกมวยครับชก3นาที พัก2นาที ชก3ชก2อย่างเงี้ยครับค่อยๆเข้าไปทีละยกทีละยกปรากฏว่าแข่งไปได้สักพักหนึ่ง นกผมก็เข้ารอบไปนกเพื่อนสมาชิกคนอื่นก็มีตกรอบนะครับเพราะว่าไม่เล่น กติกาเขาประเภทสากลคือนกต้องเล่นต้องออกการสู้ต่อหน้ากรรมการต้องร้องต้องเล่นต้องวิ่งต้องคึกคือต้องออกลีลาการต่อสู้ต่อหน้ากรรมการช่วงที่ กรรมการเข้าไปดูคือเข้าให้ตรงขันนั่นนะครับนกเพื่อนสมาชิกบางคนก็ตกรอบพอตกไปได้สักพักหนึ่ง ประมาณสัก เกือบเที่ยงฝนตั้งเขามาเลยมามืดเลยตกแน่นอนค่อนข้างจะตกแรง ก็เลยทำให้ ยุติการแข่งขันแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเข้าร่มห้ามเอาเบอร์ใต้กรงนกแกะออกเป็นอันขาดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกห้ามเอากรง ห้ามเอาเบอร์ใต้กรงแกะออกจากกรงให้เข้าร่มและคลุมผ้าหลบฝนกันไปก่อน พอนานเข้าฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเพราะว่ามันครึ้มเมฆมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เลย มีมติให้จับฉลาก ก็คือถ้วยรางวัลแล้วก็พร้อมเงินรางวัลมี40รางวัลก็กรรมการก็ไปเขียนเบอร์1ถึงเบอร์40เหมือนเราจับใบดำใบแดงอะครับ แล้วก็ให้นกที่เข้ารอบทั้งหมดนะรู้สึกว่าจะเข้าไม่ใช่เข้ารอบนกที่ผ่านยกต้นๆไปรู้สึกจะมี200กว่าตัวตอนนั้นนะครับเพราะมันยัง ไม่หมดการแข่งขัน200กว่าตัวได้อนุญาตให้ จับรางวัลครับปรากฏว่าวันนั้นผมจับได้ที่2พร้อมเงินรางวัลพร้อมถ้วยนะครับ จำได้ ได้ถ้วยพร้อมเงินรางวัลถามว่า นักแข่งนกกรงหัวจุกชอบไหมการจับรางวัลแบบนี้ไม่ชอบครับแต่ว่าทำไงได้ในเมื่อฝนมันตกก็ต้อง ใช้กติกาแบบนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าไอ้แข่งนับดอกถ้าเจอสถานการณ์ฝนก็คงจะต้องใช้แบบนี้เหมือนกันถามว่าปลื้มไหมไม่ปลื้มหรอกครับ นักแข่งนกก็อยากจะใช้ความสามารถของนกในการแข่งขันนะครับ ให้ได้รางวัลมาด้วยความสามารถของนกครับไม่อยากได้ด้วยการจับฉลากครับแต่ทำไงได้ก็ มันเหตุสุดวิสัยจริงๆก็เลยต้องยอมรับกติกาเขาครับ ยังไงก็ฝากตอบให้แล้วนะครับสำหรับคุณที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับแล้วยังไง เพื่อนๆ FC ยังไงที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเทคนิคอะไรก็ฝากติดตามมาในคอมเมนต์นะครับสำหรับ เทคนิคผมบางทีก็อาจจะไม่ดีถ้าเพื่อนสมาชิกแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดหรือ FC ท่านใดมีความคิดเห็นหรือมีเทคนิคดีๆก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ